สวัสดีครับ วันนี้พาเจ้าตัวเล็กมากินข้าวนอกบ้านครับ เมนูวันนี้คือ
มักกะโรนีผัด
มักกะโรนีผัดไข่ครับ เนื่องจากว่ามื้อก่อนหน้านี้ลิก้าเขาเหมือนกับว่าเบื่อเบื่อครับ เขาได้ทานจับฉ่าย มีอะไรอีกนะครับ
จับฉ่าย ต้มจืดตำลึง
ต้มจืดตำลึง ต้มฟัก แล้วก็มีปลาทอดนะครับ ก็รู้สึกว่าเขาเบื่อครับ แม่เขาก็เลยทำเมนูอเมริกัน <laughs> ใช่หรือเปล่า <laughs> คือก็ไม่รู้จะทำอะไรให้เขาอะนะครับ เพราะว่าปกติมื้อทุกมื้อที่ผ่านมาเขาจะทานก็คือเหมือนเป็นข้าวกับกับข้าวเป็นหลักนะครับ วันนี้ลองเปลี่ยนเป็นเมนูก็คือ มักกะโรนีผัดไข่นะครับ ก็รู้สึกว่าเขาชอบนะครับ โดยที่เราก็ยึดหลักเดิมก็คือเปลี่ยนบรรยากาศในการทานข้าวนะครับ วันนี้มาที่ฟู้ดคอร์ทของเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็พาเขามาเยี่ยมชม สภาพแวดล้อมปกติเนี่ยอยู่ในห้องแคบๆเล็กๆนะครับ เขาก็เวลาทานข้าวเขาก็จะรู้สึกเบื่อครับ แต่พอเปลี่ยนที่นะครับ พอเขาได้เจอคนก็จะทำให้พฤติกรรมของเขานั้นเนี่ยเขาเริ่มแบบว่าสนใจในการทานมากกว่าทานข้าวอยู่ที่บ้านครับ วันนี้ก็เลยขับรถมา คือตอนแรกจริงๆว่าจะไปที่สวนลุมพินีนะครับ แต่ว่า พอเห็นสภาพของรถยนต์ที่กำลังเข้าสวนลุมพินีเนี่ยจำนวนรถติดยาวมาก ก็เลยเปลี่ยนมาทานที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งมื้อของลิก้านะครับ วิธีการทำนะครับ มักกะโรนีผัดไข่ก็เหมือนกับเราทำกับ มักกะโรนีผัดไข่ของผู้ใหญ่แหละครับ แต่ว่า
ต้มนาน
ตัว ผักนะครับก็จะเป็นผักที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กนะครับ แม่ใส่ไก่หรือเปล่าฮะใส่ไก่ด้วยก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กนะครับ แล้วเวลาเราต้มครับ เราก็จะต้มนานนิดนึง โดยที่การต้มเราก็จะแบบว่าเคี่ยวให้ตัวมักกะโรนีนั้นเนี่ย นิ่มๆนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับ โดยที่ เราก็ใช้ระยะเวลาในการเคี่ยวค่อนข้างนานพอสมควรทำให้อาหารนั้นนิ่ม เพื่อให้เขาได้เคี้ยวง่ายทานง่าย ก็รู้สึกว่าทางแก้ในการที่เขากินข้าวได้น้อยลงจากกับข้าวที่มีอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยพอเปลี่ยนมาเป็นมักกะโรนีก็รู้สึกว่าเขาชอบครับ ลิก้าอย่าเอาเท้าขึ้นมาอย่างนี้ลูก ไม่สุภาพ กินข้าว
ไปด้านขุน
<laughs> เป็นฉันขุนไม่ใช่ขุนแล้วเนี่ย โอเคครับ ก็ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามนะครับ
อ้าปากเลยคนเก่ง
วันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เขามาทานข้าวข้างนอกครับ เดี๋ยวก็จะไปดูของเล่นนะครับ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าของเล่นของเขาเนี่ยเริ่มเล่นรถยนต์ได้แล้วครับ คือตอนแรกเนี่ย ย่ากับยายเขาก็จะซื้อแต่ตุ๊กตาให้ เราก็กลัวลูกว่าจะ แบบว่าเล่นแต่ตุ๊กตาอย่างเดียวนะครับ ก็เลยซื้อเป็นรถ รู้สึกว่าเขาก็จะชอบรถยนต์นะครับ รถยนต์ที่เป็นเหล็กอะครับ ขนาดไซส์เท่ากับฝ่ามือเขาก็จะเล่นได้ครับ เดี๋ยวก็จะพาเขาไปดูของเล่นต่อไปครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพัฒนาการนะครับ ในการจัดการเรื่องมื้ออาหาร ก็เปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆนะครับ อาหารเราก็ทำแบบว่าเหมือนผู้ใหญ่แหละครับ แต่ว่าลดการปรุงหวานปรุงเค็มนะครับ แล้วก็เคี่ยวให้นิ่มๆหน่อยนะครับ เขาก็จะทานได้ครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ มัมมัมเร็ว มัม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  อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อร่อย อร่อย